titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ตามรายงานล่าสุด สเต็ปกล้าท้าฝัน เริ่มฉายตั้งแต่ฤดูร้อน ไปจนถึงฤดูหนาว รวมระยะเวลา 122 วันแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับการเปิดตัวของหนังเรื่องนี้ แฟนๆของหวังอี้ป๋อได้จัดพิธีอำลาสุดพิเศษ พวกเขามีความสุขมากที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองด้วยกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยคุณต้าเพิง และนำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ เหมาเหยียน Professional Edition มีรายได้สะสมบ็อกซ์ออฟฟิศจนถึงตอนนี้อยู่ที่ 913 ล้านหยวน หรือ 4.501 พันล้านบาท และจำนวนผู้ชมภาพยนตร์ทั้งหมด 22.055 ล้านคน นับตั้งแต่เปิดตัว ได้ทำลายสถิติทั้งหมด 28 รายการ ประสบความสำเร็จ 125 เหตุการณ์สำคัญ และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง 6 รางวัล ได้รับรางวัลแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศภาพยนตร์กีฬาในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์จีนแผ่นดินใหญ่ และบ็อกซ์ออฟฟิศการแข่งขันชิงแชมป์ภาพยนตร์เยาวชนภาคฤดูร้อน ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีนแผ่นดินใหญ่ ตามประกาศที่เผยแพร่ล่าสุด ภาพยนตร์เรื่องนี้จะถูกเลื่อนออกไปเป็นครั้งที่ 4 และจะขยายออกไปเป็นวันที่ 27 ธันวาคม เป็นภาพยนตร์ฮิปฮอปที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ และเป็นแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์กีฬาจีน แม้ว่าจะเป็นทีมกีฬา แต่หนังก็แสดงให้เห็นถึงชีวิตของคนธรรมดาๆและความหลงใหลของพวกเขา เป็นการเยียวยาและโดนใจผู้ชมจำนวนมากทุกวัย แน่นอนว่าคุณภาพของหนังเรื่องนี้ดีมาก และวิธีการถ่ายทำของการเต้นฮิปฮอปที่แตกต่างไปจากหนังก่อนๆหน้านี้อย่างสิ้นเชิง มีบทสัมภาษณ์จากผู้สร้างหลัก และภาพสวยๆของหนังมากมาย ไม่เพียงแต่ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังของหนังได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังของหนังมากขึ้นอีกด้วย ทำให้ได้เห็นถึงความทรงจำที่สวยงามของการเต้นสตรีทแดนซ์ และเป็นเรื่องดีที่การเต้นฮิปฮอปจะได้รับความนิยมมากขึ้น เป็นเรื่องดีที่ใครๆก็รักฮิปฮอป และการแสดงของหวังอี้ป๋อในหนังเรื่องนี้ก็ทำได้ดีมาก ดูเป็นธรรมชาติ และการเต้นของหวังอี้ป๋อก็ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ หวังอี้ป๋อได้พัฒนาอย่างเต็มที่ และเบ่งบานในสาขาต่างๆ เขาพูดด้วยความแข็งแกร่งของเขามาโดยตลอด และพิสูจน์ด้วยผลงานของเขาว่าเสน่ห์ของบุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์ และความสามารถทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของเขา กลายเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกัน บุคลิกหน้าตาดีมีความโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์พิเศษของหวังอี้ป๋อ อุปนิสัยที่สูงส่งและสง่างาม ทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และดึงดูดแฟนๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาจะอ่อนน้อมถ่อมตน ทำงานหนัก จริงจัง และให้ความร่วมมืออย่างแข็งขัน อีกทั้งยังได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรมอีกด้วย ดาราในวงการภาพยนตร์จีนได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวในปี 2023 คนดังชายที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี 2023 ก็คือหวังอี้ป๋ออีกครั้ง เป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน ที่ศิลปินชายและหญิง ครองอันดับหนึ่งในด้านความนิยมโดยรวมตลอดทั้งปี และหวังอี้ป๋อได้ครองอันดับหนึ่งในมูลค่าเชิงพาณิชย์ ในหมู่ผู้ให้ความบันเทิงเป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน เมื่อเร็วๆนี้ ทีวีดาวเทียมหูหนาน ได้มีการเปิดเผยเวลาในการจัดคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่า ซึ่งตรงกับวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2023 สถานที่ก็คือไหหลำ สนามกีฬาไหโข อูหยวนเหอ แขกรับเชิญก็คือ หวังอี้ป๋อ หวังเหอตี้ เฉิงอี้ กงจิน ฐานเจียนซือ หวังหยวน เป็นต้น และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ